เซิร์ฟสเก็ตเป็นกีฬา มันคงไม่ใช่แฟชั่น business แล้วก็กลุ่มผู้เล่นเนี่ยจะยังโตต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยๆก็ 2-3 ปี ชื่อเล่นชื่อ X ครับ เป็น Co-founder ของ SurfCaffeine ครับ เป็นโรงเรียนสอนเซิร์ฟสเก็ตแบบ 100% นะครับ ในร่มแล้วก็มีอุปกรณ์ครบ ที่แรกในประเทศไทยครับ โอกาสที่เห็นเนี่ยมันมากับความชอบความสนุก เราอยากเปิดเพื่อรองรับ การเล่นของเราเองของเพื่อนเรา นะครับ แล้วก็กลุ่มตลาดที่มันกำลังโตขึ้น และในช่วงโควิด นักเซิร์ฟที่บินไปเซิร์ฟเขาไม่สามารถบินไปได้ เขาก็ใช้เซิร์ฟสเก็ตในการฝึกซ้อมทำให้คนเล่นเซิร์ฟสเก็ตมากขึ้น เราไม่ต้องออกไปเล่นที่ไหนไกลนะฮะ แค่มีอุปกรณ์เราก็สามารถฝึกซ้อมเล่นได้แถวบ้าน การเปิดในโกดังเนี่ยนะครับ น่าจะ ได้เปรียบแล้วก็ทำให้กลุ่มคนเล่นเนี่ยสามารถเล่นได้ในช่วงเวลาที่มันเล่นข้างนอกไม่ได้ มันอาจจะติดฝนถ้าในช่วงหน้าฝน หรือว่าในช่วงกลางวันมันก็จะเล่นไม่ได้ เพราะมันจะต้องตากแดด บริการของ SurfCaffeine นะครับจะมีหลักๆก็คือเป็น Academy คือการสอนเซิร์ฟสเก็ตตัวต่อตัว ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยอันดับหนึ่งนะครับ คนที่มาเรียนที่นี่มีตั้งแต่อายุ น้อยสุดคือ 3 ขวบ นะครับ มากที่สุดคือ 56 อันที่ 2 คือเช่าสนามแบบ private นะครับ อันที่ 3 นะครับ เราจัดแข่งขันแบบไลฟ์ นะครับ 4 คืออีเวนต์นะครับ สามารถ จ้างทีมงานเราไปจัดอีเวนต์นะครับ รวมถึงอาจารย์แล้วก็แผ่นอุปกรณ์ยืมทำอีเวนต์ได้ทั้งหมด แล้วก็เรื่องการปรึกษา การออกแบบสนาม แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ตเป็น ecosystem ทั้งหมดครับ เรารับเป็นที่ปรึกษา ผมคิดว่ามันเป็นเทรนด์ใหญ่ อย่างน้อยๆ ต้องมี 2-3 ปี มันคงไม่ใช่แฟชั่น สุดท้ายแล้วเซิร์ฟสเก็ตเป็นกีฬา มีความสนุกเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัย ธุรกิจที่มองเห็นโอกาสนะครับ ก็มาสร้าง Facility รองรับ มีสถานที่เล่น มีอุปกรณ์ที่เอาไปใช้เล่น มีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เลยทำให้ Ecosystem มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้น Business แล้วก็กลุ่มผู้เล่นเนี่ยจะยังโตต่อไปเรื่อยๆนะครับ คือสำหรับคนที่อยากเล่นนะฮะ ถ้าชอบนะครับ ก็ ผมว่าลุยเลย เรื่องความกล้าไม่กล้าเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือไม่กล้าที่จะเล่นเพราะกลัวบาดเจ็บนะครับ ลงคอร์สเรียนเลยครับ ลงที่ไหนก็ได้ที่อาจารย์สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง นะฮะ แล้วก็สถานที่เป็น private สักหน่อยนะครับ จะลดความกลัวลงไปได้